วันนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับผู้ที่ได้ใช้ PhytoSC กันค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ว่าเคยเป็นยังไงบ้าง
ไม่อยากพูดอะค่ะ
จะออกไปไหนมาไหนแต่ละทีเนี่ยต้องเตรียมตัวนานมาก
เพื่อนๆเรียกกันว่ากาคาบพริกอะค่ะ
แต่ก่อนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดูแลตัวเองครับ เป็นผู้ชายที่ผิวแย่มากครับ
แล้วเราแก้ปัญหาอย่างไรคะ
ก็กินแทบทุกอาหารเสริมเลยนะคะ
ก็ใช้ครีมอะค่ะ ครีมทาผิวนี่แบบเรียงบนโต๊ะ โต๊ะแทบไม่พอเลยค่ะ
สถานเสริมความงามนี่นะคะ ที่ไหนที่เขาว่าดีเนี่ย เราไปมาหมดเข้าทุกที่ค่ะ ก็ไม่ได้ผลเลยล่ะค่ะ
ผมเป็นผู้ชายอะไม่ชอบทานอาหารเสริม เพราะเคยทานแล้วมีผลข้างเคียง
เมื่อได้ลอง PhytoSC แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โดนครับ
รู้สึกความสมดุลในร่างกายเนี่ยดีขึ้น ผิวดีขึ้นค่ะ
มหัศจรรย์จริง ๆ ค่ะ ก็มีแต่คนทักเลยค่ะว่า ไปทำอะไรมา
เจอแล้วค่ะ สิ่งที่ตามหามานาน
ปลื้มมาก
บุ๋มและพวกเราทุกคนมั่นใจ PhytoSC
เท่านั้นครับ